สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่ สอง แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนเรื่องกีฬาต้องยกให้กับที่นี่เท่านั้น พร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้ทุกวัน สนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของช่วงเย็นวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับการแข่งขันในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่ ห้า ซึ่งทีมของเราจะลงฟาดแข้งกับทางนกขมิ้นเหลืองอ่อน นอริชซิตี้ ในค่ำคืนนี้ ในเกมก่อนหน้านี้ทางลิเวอร์พูลของเราต้องบดกับทางเชลซีมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเต็ม ก่อนจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะในการดวลลูกจุดโทษผงาดคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ในเกมดังกล่าวนั้นทางเยอร์เก้นคล็อปป์ตัดสินใจให้ทางคิวินคิเลเฮอร์ผู้รักษาประตูดาวรุ่งมือสองของทีมออกสตาร์ทเป็นตัวจริง และเขาก็ตอบแทนความไว้วางใจด้วยการเป็นคนสังหารลูกจุดโทษลูกสุดท้ายส่งให้ทีมคว้าแชมป์ แต่ทำให้เกิดคำถามตามมาว่าแล้วในเกม เอฟ เอ คัพที่เป็นฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดของเกาะอังกฤษนั้นคิเลเฮอร์จะได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงต่อเนื่องหรือไม่อย่างไรกัน ทว่าล่าสุดในงานแถลงข่าวก่อนเกมกับนอริชซิตี้คล็อปป์ก็ได้ยืนยันชัดเจนเลยว่าจะเปิดโอกาสให้ทางอลิสซอน เบ็คเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมได้กลับมาลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงบ้างหลังเคเลเฮอร์เพิ่งกำศึกหนักมา เขาเพิ่งจะลงเล่นมาเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีสำหรับเกมกับเชลซีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะและคุณก็เพิ่งจะถามผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศกับเชลซีเขาจะจับจังหวะของตัวเองได้หรือไม่ คล็อปป์กล่าว อย่างไรก็ตามเขาเป็นคนที่คุ้นเคยกับสถานการณ์ที่เขาจะต้องลงสนามมาและเล่นได้ภายในทันทีดังนั้นมันจึงไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับเขาในการลงทำหน้าที่แบบนั้นเลย ทว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้คุ้นเคยกับการต้องเล่นยาวนานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีและกลายมาเป็นฮีโร่แบบนั้นมันไม่มีความจำเป็นอะไรที่เราจะต้องไปกดดันให้เขาทำหน้าที่ต่อดังนั้นเขาจะไม่ได้เป็นตัวจริงในการเจอกับนอริช หลังจากดูเรื่องประเด็นของฟุตบอลถ้วยกันไปแล้วข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความคิดเห็นที่ต่อเนื่องสำหรับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นในนัดดังกล่าวกันบ้าง เมื่อทางริชาร์ดคีนักข่าวระดับแถวหน้าของประเทศอังกฤษได้ออกมาพูดเปิดใจถึงความรู้สึกของเขาหลังเห็นเกมการแข่งขันที่สุดยอดตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีระหว่างทางลิเวอร์พูลและเชลซี นั่นทำให้เขาเชื่อว่าแม้แต่ทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานายใหญ่ของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็คงรู้สึกเป็นกังวลใจเช่นเดียวกันเมื่อเห็นฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของลิเวอร์พูล เกมคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศเป็นเกมที่น่าดูชมด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วคีกล่าว นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงชอบดูเกมฟุตบอลนะเราไม่ได้ยินการพูดถึงการครองบอลหรือเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จเลย มันเป็นเกมที่แลกหมัดกันตั้งแต่นาทีแรกไปจนกระทั่งนาทีสุดท้ายนี่มันสุดยอดมากสำหรับผมแล้วมันเป็นเกมที่ดูมันกว่าการที่มีทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเข้าชิงชนะเลิศเสียอีก ผมรู้ว่าพวกเขาเองก็เล่นฟุตบอลได้สวยงามเหมือนกันแต่มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เราต้องรู้สึกหลงไหลสำหรับเกมนัดนี้และผมก็ต้องยอมรับเลยว่านี่คือนัดชิงชนะเลิศที่ดีที่สุดแล้ว มันเป็นเกมที่แทบจะไร้ที่ติแต่ผมก็เชื่อว่าทั้งสองทีมที่เข้าชิงชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจะสามารถจัดการกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นั่นคือสิ่งที่ผมได้พูดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมเชื่อว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาเองก็รู้ถึงเรื่องนั้นและเขาก็คงรู้สึกเป็นกังวลใจเกี่ยวกับทีมที่ไล่หลังพวกเขามาในพรีเมียร์ลีกอย่างทางลิเวอร์พูลและก็อาจจะรวมถึงทางเชลซีด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูโอกาสในการลุ้นแชมป์รายการใหญ่อย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทีมเรากันบ้างดีกว่า เมื่อทางพอลเมอร์สันอดีตนักเตะระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลได้ออกมาแสดงความมั่นใจเลยว่าลิเวอร์พูลได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมเต็งแชมป์ยุโรปประจำฤดูกาลนี้อย่างไม่ต้องสงสัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้เห็นฟอร์มการเล่นของพวกเขาที่สุดยอดเหลือเกินในเกมนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพที่พบกับเชลซีและเชื่อว่าหนึ่งในสองทีมนี้จะเข้าวินในบั้นปลาย ผมได้ชมเกมเมื่อวันอาทิตย์และทั้งสองทีมก็อยู่ไม่ไกลเลยกับการที่จะคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกเมอร์สันกล่าว พวกเขาต่างก็มีสองกองหลังที่เก่งที่สุดของยุโรปและนั่นก็คือหัวใจสำหรับการแข่งขันในศึกแชมเปี้ยนลีก หากคุณต้องการคว้าแชมป์ในรายการนี้ซึ่งต้องทำการแข่งขันกันแบบเย่าเยือนก่อนจะไปถึงนัดชิงชนะเลิศคุณก็จำเป็นที่จะต้องเก็บคลีนชีทให้ได้และพวกเขาก็รู้วิธีการตอบโต้ด้วยการบุกขึ้นหน้าอีกด้วย ผู้คนอาจจะพูดกันว่าเกมนัดนั้นลงเอยด้วยผลเสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ แต่มันแทบจะดูไม่เหมือนเกมที่จบแบบไร้สกอร์เลยล่ะ มันเป็นเกมที่สุดยอดมาก ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม แนวรับดีเลิศ และแนวรุกก็วูบวาบ พวกเขาอาจจะจบสกอร์กันไม่ได้ แต่มันได้แสดงให้ผมเห็นเลยว่าทั้งสองทีมมีความสามารถที่จะก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกได้ หนึ่งในสองทีมนี้แหละที่จะสามารถเข้าไปคว้าถ้วยในปีนี้มาครอง พวกเขายอดเยี่ยมมากในเกมรับ ผมได้ดูทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่น และผมก็คิดว่าทั้งสองทีมนี้มีโอกาส ผมมองว่าลิเวอร์พูลจะมีโอกาสคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกได้มากกว่าพรีเมียร์ลีก เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆสลับอารมณ์มาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์เกือบจะประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญาคว้าตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญแนวรุกดาวรุ่งอนาคตไกลของทางเจ้าสัวน้อยฟูแลมเข้ามาเสริมทัพ การเจรจาไปถึงขั้นที่ว่าการพูดคุยรายละเอียดต่างๆกับทางฟูแลมได้ลงตัวหมดแล้ว ตัวของนักเตะเองก็บรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัว และผ่านการตรวจร่างกายกับพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดดีลนี้ก็มีอันต้องล่มไปในนาทีสุดท้ายอย่างน่าเสียดาย หลังจากทางลิเวอร์พูลไม่สามารถจัดส่งเอกสารได้ทันก่อน deadline ของตลาดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา แม้กระนั้นทางลิเวอร์พูลเองก็ยังคงให้ความสนใจในตัวนักเตะ และคนที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวของเขาก็คือทางเยอร์เก้นคล็อปป์กุนซือใหญ่แห่งถิ่นแอนฟิลด์นั่นเอง ล่าสุดทางฟาบริซิโอ้ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ได้ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลจะเปิดการพูดคุยกับฟูลแลมอีกครั้งในเร็วๆนี้ เพื่อหวังที่จะปิดดีลคว้าตัวคาร์วัลโยมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ พวกเขาหวังที่จะหาทางออกและแก้ไขสถานการณ์ของฟาบิโอ คาร์วัลโยในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า โรมาโน่กล่าวผ่านทางรายการ Here We Go Podcast ของเขา พวกเขาจะหารือมันร่วมกับเอเย่นส่วนตัวของนักเตะและทางฟูลแลมด้วย เพื่อหาทางออกร่วมกัน มันเป็นดีลที่เสร็จสิ้นไปแล้วตั้งแต่วัน deadline ของตลาดรอบที่ผ่านมา ก่อนที่ดีลดังกล่าวจะมีอันต้องล่มไปในนาทีสุดท้าย สิ่งที่เราจะต้องมาดูกันณเวลานี้เลยก็คือ หลังการเจรจารอบใหม่กับทุกฝ่ายแล้วลิเวอร์พูลจะสามารถปิดดีลการคว้าตัวเขามาร่วมทีมอีกครั้งได้สำเร็จหรือไม่อย่างไรในช่วงไม่กี่เดือนต่อไปข้างหน้า เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่ได้กลายมาเป็นประเด็นร้อนฉ่าในหน้าสื่อขึ้นมาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เมื่อในการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพระหว่างเชลซีกับทางลิเวอร์พูลนั้น เจาเฟลิกซ์ศูนย์หน้าทีมชาติโปรตุเกสของทางแอตเลติโกมาดริดได้เข้าชมเกมนัดดังกล่าวถึงขอบสนาม นอกจากนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือตำแหน่งที่นั่งของเขายังอยู่ในโซนของแฟนบอลลิเวอร์พูลหลังจากที่ตัวของนักเตะเองเพิ่งจะมีข่าวกับทีมของเราไปในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา แน่นอนว่านั่นได้โหมกระแสข่าวลือขึ้นมาว่าเขาอาจจะย้ายมาพรีเมียร์ลีกในอนาคตอันใกล้หรือไม่อย่างไร หลังจากทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเองก็เป็นอีกสโมสรที่เกาะติดสถานการณ์ของเขาอยู่อย่างใกล้ชิดด้วยเหมือนกัน ทั้งนี้เฟลิกซ์ย้ายจากทางเบนฟิก้ามาอยู่กับทางแอตเลติโกมาดริดด้วยสนนราคาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านยูโร หรือราว หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ แต่กลับทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจนัก ซึ่งสวนทางกับค่าตัวที่สูงลิ่วของเขา ในฤดูกาลนี้เจ้าตัวก็เพิ่งจะทำไปเพียงแค่ ห้า ประตู จากการลงสนาม ยี่สิบหก นัดในการแข่งขันทุกรายการให้กับทางแอตเลติโกมาดริดจนส่งผลให้ค่าตัวของเขาลดลงมาอย่างมีนัยสำคัญ ตามการประเมินของ Transfer Market ล่าสุดก็พบว่ามูลค่าของเขาลดลงมาเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นที่ หกสิบ ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น อย่างไรก็ตามหากเรามาดูทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็เชื่อว่าการที่เฟลิกซ์เข้ามาชมเกมที่ฝั่งสแตนของทีมเรานั้นไม่ได้มีนัยยะแอบแฝงอะไรเป็นการพิเศษแต่อย่างใด แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ